วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคลิป วันนี้เราก็มาอยู่กับคลิปของ ช่วงเมล่อนทดลอง ของแถม วันนี้เราก็จะมา ทำตอนวันนี้เราก็จะมาบอกถึงว่าระเบิดพวกนี้มันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งมันก็จะมีระเบิดเห็ดผมขอเรียกระเบิดนี่ว่าเป็นระเบิดเห็ดนะ แล้วก็ระเบิดขวด แล้วก็พลุแล้วก็ระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ระเบิด แป๊บนึงดิ ยังมีอีกเออคนผมเกือบลืม แล้วก็ปืนที่ซึ่งผมต้องล็อกหัวมันไว้ โอเค แล้วก็ระเบิดธรรมดา กับระเบิดเหนียว แล้วก็ระเบิดเหยียบ แล้วก็C4 แล้วก็ระเบิดแสง แล้วก็กับดักหมี กับ เป้าปืนด้วยกับปืนนะ โอเคงั้นก็เราไปดูกันเลย ไป คือระเบิดธรรมดาซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดูนะว่า แล้วผมก็ค่อยไปพ่น ไป ผมก็จะโยนใส่ไอ้โพดไม่ดีใส่ไอ้กองกับไอ้เปิ้ลนะ โอเค ทุกคนแล้วก็เรามาดูกันนะว่ามันทำอะไรได้ มันอาจจะสามารถทำให้เกิดแรงระเบิดแล้วก็สามารถทำให้เผาไหม้ได้ในบางครั้งทุกคนโอเคงั้นไประเบิดต่อไปกันเลยดีกว่าระเบิดต่อมาคือระเบิดเหนียวเดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดูนะว่าระเบิดเหนียวมันเหนียวยังไง ไอ้โพดไอ้โพดผมนะก็จะเตะระเบิดเหนียวใส่ไอ้โพดนะ โอเคทุกคนแล้วก็ไปใกล้ๆว้าวว้าวตัวติด ตุ้มตุ้ม หัวอยู่ไหนวะ หัวไม่เจอ โอ้ my god โอเคถ้างั้นเราไปดูระเบิดที่ต่อไปกันเลยระเบิดต่อมาระเบิดแสงผมอาจจะทำให้ดูนะ ถ้างั้นผมขอเอาตัวทหารมาก่อนสักหนึ่งตัว ตัวทหารผมก็จะลองใช้อะนะ โอเคอันนี้คือตัวทหารนะที่ผมจะบอกนะว่าระเบิดแสงเนี่ยมันทำอะไรได้ ก็ตามชื่อเลยนะ สามารถทำให้คนตาบอดได้ แต่ถ้าทุกคนยังไม่รู้จักก็ดูภาพนี้เป็นตัวอย่างนะ นี่ ช่วงเมล่อนทดลองก็จะกลายเป็นประมาณนี้นะซึ่งมันจะคอยบรรลัยสรรพคุณ นี่นะคุณมาดูนี่นะ เออนี่ทุกคนก็คือมันอาจจะทำให้อันเนี้ย ตาเป็นสีขาวแล้วก็จะทำให้ตัวของตัวที่โดนระเบิดแสง ไม่สามารถทรงตัวได้ แล้วก็บางครั้งสามารถทำให้เกิดการระเบิด แล้วก็สามารถทำให้ตัวไฟลุกได้โอเค ต่อไป ทุกคนต่อไปคือ C4 ไปผมมาต้องขออภัยในเสียงของยายผมด้วย C4 ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน เหนียวเอ้าโยนพลาดไม่โดนเอาใหม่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 โอเคไปเหนียว อ้าว แล้วมันสามารถทำให้เกิดแรงระเบิดจนสามารถทำให้ตัวที่อยู่ในระยะใกล้เคียงสามารถ ได้รับบาดเจ็บได้เช่นผมตัวผมดีเออดูสิโอโอโอเค ไปดูอันต่อไป นี่ทุกคนนี่คือระเบิดเหยียบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้คุณแจ็คโอแลนเทิร์นเป็นคนทดลอง โอเคสวัสดีทุกคนเป็นของผมนะแจ็คโอแลนเทิร์นไปกัน มาคุณแจ็คโอแลนเทิร์นลองเหยียบหน่อยครับ โอเค ซึ่งแรงระเบิดมันก็จะไม่มากนะทุกคน แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้เกินไปมันก็สามารถทำให้คนติดสถานะพิการได้นะ แต่บางครั้งแบบถ้าเราเต็มๆอ่ะอาจตายก็ได้นะทุกคนโอเคถ้างั้นก็ฝากด้วยนะ โอเค ไปดูอันต่อไปกัน นี่ทุกคนนี่คือระเบิด นี่คือระเบิดกระเด็นนะนี่ผมขอเรียกว่าระเบิดกระเด็นเลยเนาะแล้วผมว่าจะให้ไอพ่อนเป็นตัวทดสอบ โอเคเราบอกแล้วนี่คนมาดูมาดูนะมาดูนะสามสองหนึ่ง ก็เหมือนกันชีวิต เออซึ่งระเบิดนี้มันก็จะทำงานใน5 วินะทุกคน เห็นไหมทุกคนมาสมชื่อเลยระเบิดกระเด็น มันจะทำให้ไอเปิ้ลไม่ไอเปิ้ลกระเด็นได้ แต่ถ้ามีตัว มาโดดข้างหลังไอเปิ้ลไอเปิ้ลอาจจะไม่รอดได้ทุกคน ขออภัยสำหรับเสียงคน เพราะผมอัดอยู่บ้านโอเค ไปดูอันต่อไปกัน นี่ก็คือระเบิดไฟซึ่งผมนั้นได้ทำคลิปอธิบายไปแล้วเนาะแต่ผมอ่ะจะพูดอีกรอบแล้วว่าระเบิดเนี่ยมันสามารถทำให้คนนั้นเผาไหม้ได้ เช่นแบบนี้ โอเค ไปดูอันต่อไปกัน ร้อน ตอนนี้นี่คือพลุนะซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดูนะว่ามันใช้อะไรได้ นี่คือพลุ มันเริ่มเร็วมาก โอเคงั้นผมขอทำใหม่นะ โคตรเร็วทีมงานคนมาดูใหม่ นี่ นี่ มันสามารถทำให้เกิดการระเบิดและสามารถเผาไหม้ได้100%นะทุกคน โอเค ไปดูอันต่อไปกัน ระเบิดนิวเคลียร์ ระเบิดนิวเคลียร์สามารถทำให้สิ่งก่อสร้างสามารถระเบิดลงมาได้ แล้วก็จะไม่เหลืออะไรนอกจากความตาย โอเค ไปดูอันต่อไปกัน ก็นะผมขอทำให้อันนี้มันจบเร็วก่อน ไป โอเค ไปดูอันต่อไปกัน ระเบิดเห็ด เป็นระเบิดที่ถึงแม้ความรุนแรงจะไม่เท่าระเบิดนิวเคลียร์ แต่ว่าเรื่อง การโจมตีในทางระยะเดียวระเบิดเห็ดเป็นอันดับหนึ่งไปเลยจ้า โอเคไปดูอันต่อไปเลย คือซากศพของพวก Skibidi Toilet ตรงนี้ไม่เหลือตัวอะไรเลย โอเคไปดูกันต่อไปกันกับดักหมี ก็ดูเอาเองนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรผมก็จะไม่รับผิดชอบนะ ไปเลยแฮมสเตอร์อ้า แฮมสเตอร์ ทุกอย่างที่อยากไปที่ต้องโดนหนีบหรือไม่บางครั้ง ก็สามารถทำให้กระดูกแหลกได้ โอเคไปดูอันต่อไปกัน ป้อมปืน แต่ว่ารู้ว่าทำไมถึงไม่อยู่ใกล้จุดนี้นะ ป้อมปืน ถ้ามีตัวอะไรอยู่ในเรดาร์ของมัน มันจะหันไปทันที แล้วก็จะยิงที่หัว เช่นแบบนี้ แต่ว่าความรุนแรงก็จะไม่เท่าไหร่ ก็คือต้องยิงสองสามนัดถึงจะตายอ่ะ โอเค บ๊ายบาย